แล้วใครจะสู้กูก่อน
ไอ้
เร็วๆสิวะ
มึงไปสู้สิ
กูรออยู่
เธอก็ไปสู้สิ
มึงไปสู้สิ
เธอก็ไปสู้สิ
เอามึงให้กูไปสู้กูเรียนจบสถาปนิกมา
โอ้โห กูเกี่ยวอะไรกันวะ เร็วๆสิวะ
ไปสู้สิ
จะสู้ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวได้สู้แน่จ้ะ
กูอยากสู้แล้ว
มาเร็วๆเขารอฟันอยู่ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะ
ศัตรูใช่ไหมจ๊ะ
จ้าจ้า
เจริญเจริญนะ
จ้า อะไรวะ
มาชาวแสนหวีใช่ไหม
ใช่ สาวแสงหวี
รอก่อนนะแป๊บนึง
เดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะเดี๋ยวร้องให้แป๊บนึง
มึงร้องอะไรวะ
ได้ฟันแน่แล้วใจะเย็นๆไว้
เร็วๆสิ
ดวงใจ
โอ้ย
โอ้ยทำไมร้องน่าเกลียดจังอะเฮ้ย มึงร้องเสร็จยังเขารอฟันแล้ว
เอายังไง จะสู้ไหม
ได้จ้ะแป๊บนึงนะ เลือกเอาไว้ก่อนเลยว่าจะฟันตรงไหน
จะมาฆ่าชาวสุโขทัยใช่ไหม
ก็ใช่อะสิ
ช่วยฉันทีสิ
ช่วยอะไรวะ
ช่วยฆ่าฉันทีสิ
เฮ้ยช่วยอะไรเนี่ย
กูอยากตายว่ะ
เฮ้ย